รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าวันนี้อากาศดีจริงๆเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะกวนครบแล้วแม่จะตีให้สนั่นเชียววันนี้ <laughs> วาย
ตีใครจ๊ะ
โอ้มาอย่างกับผี เอ้ยนี่วันนี้บอกได้เลยพี่ตั้งใจมาตีกอล์ฟมาก
โอ้กะเอากี่เบอร์ดี้ละจ๊ะ
ไม่รู้แหละถ้าไม่ได้ก็ซื้อตามซุ้มเอา
เออคนละเบอร์ดี้การคน นี่พี่หลุย
<laughs> อะไร
นอกจากพี่หลุยตีกอล์ฟแล้วเนี่ยพี่หลุยเล่นกีฬาอย่างอื่นไหม
เออมันก็ก็มีสิมันก็ต้องมีกีฬาอื่นเสริมบ้างพี่บางครั้งพี่ก็ว่ายน้ำบ้างวิ่งบ้างอะไรบ้างเงี้ยเอ้าเราอายุเยอะแล้วเว้ยเราก็ต้องออกกำลังกายไม่งั้นนะเดี๋ยวก็แก่ไปตามวัยใช่ไหม
ฟุตบอลฟุตบอลอะไรเงี้ยนะ การออกกำลังกายมันดีกับร่างกายก็จริงนะพี่หลุย
เอ้าทำไมอ่ะ
แต่บางครั้งการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายดีขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะ
เอ้าทำไมอ่ะไม่จริงอ่ะ
ข้างบ้านผมนี่ไงพี่
ทำไม
โอ้โหอายุประมาณสักยี่สิบห้าได้มั้งพี่
เออ
หล่อหุ่นดีมากเลยนี่ถอดเสื้อมานี่ซิกแพคเป็นชั้นๆเลยนะพี่นะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ตอนเช้าเห็นเขาวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันทุกวันทุกวันมีฟิตเนสในบ้านมีสระว่ายน้ำว่ายน้ำออกกำลังกายแต่เช้าทุกวันเลยแต่เชื่อไหม
ทำไม
เขาไปโรงพยาบาลทุกวันเลยพี่
เฮ้ย
ไอคนเนี้ย
ออกกำลังกายแข็งแรงขนาดนั้นแต่ไปโรงพยาบาลทุกวัน
ผมก็งงเลยว่าทำไมเขาต้องไป
เฮ้ยมันเป็นโรคร้ายไปอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
หรือว่าอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์อะไรพวกนี้หรือเปล่า
มีอยู่วันหนึ่งคันนี้จ็อกกิ้งออกไปพร้อมกันเลยสบโอกาสไปดีพี่หลุย
เออ
เออก็วิ่งกันไปคุยกันไปวิ่งกันไปคุยกันไปผมก็ถามไง
อืม
พี่ครับเออเห็นพี่ออกกำลังกายทุกวันเลยเนี่ยทั้งฟิตเนสทั้งว่ายน้ำทั้งจ็อกกิ้งพี่เป็นโรคอะไรหรือเปล่าครับพี่ทำไมพี่ถึงไปโรงพยาบาลทุกวันเลย
เออเออเออแล้วเขาว่าไง
ไอ้เขาก็มองหน้าผมอะแล้วเขาก็พูดมาคำผมอึ้งเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยสรุปแล้วเขาเป็นโรคอะไรวะ
เขาบอกว่าเขาอะเป็นหมอ
อ๋อ เป็นหมอ
ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน
อ๋อแต่เขาแข็งแรงนะ
แข็งแรงพี่
ดูสิ แข็งแรงแท้ๆ เฮ้ยน่าสงสารเป็นหมอซะได้ เฮ้ย
แต่ผมก็งงอ่ะ
โถ่เป็นหมอรู้มันจะมาเล่าให้เราฟังโอ้ไอ้ปัญญาอ่อนเลย
สนาม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
และนี่คือรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟ
เฮฮาบ้ากอล์ฟ
วาไรตี้ซีรีส์ comedy สนุกสนุกเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟอย่างนี้นะครับ ก็จะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชมย้อนหลังได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่องนี้แล้วครับปู
ครับผมรูปแบบของรายการอาทิตย์นี้เรามีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างครับพี่ตู่
ฮะ ครับ แน่นอนที่สุดนะฮะในช่วงของ Family Golf Kids เนี่ยเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเราได้เห็นกันค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราจะผันไปหานักกอล์ฟที่โตขึ้น แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาสู่การเป็นนักกอล์ฟอาชีพมากขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นวันนี้
ม
เราจะได้เห็นนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟในระดับเยาวชนกันแล้วล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเข้าไปเล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์สักครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วก็มีมีช่วงใหม่อะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ช่วงใหม่นี่ก็คือคลิปฮาๆของคนบ้ากอล์ฟนี่ต้องบอกว่าเป็นคลิปจากต่างประเทศที่ดูแล้วมีความรู้สึกมีความสุขมากเลยเพราะว่าชีวิต
ตลกตลก
ใช่ชีวิตของนักกอล์ฟแต่ละคนแต่ละวันที่มันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็บันทึกเป็นคลิปเอาไว้
ฮะ
ส่วน Golf Talk Easy นะครับก็โปรเซบี้นะฮะก็ยังมาแก้ไขปัญหาให้กับท่านนักกอล์ฟเป็นประจำอยู่เสมอๆนะครับแล้วก็ปัญหาทุกปัญหาที่ได้รับการแก้ไขแล้วนี้ก็ทำให้การเล่นกอล์ฟของเราพัฒนาขึ้นด้วยนะ
ฮะ
นะฮะ
พยายามให้ลูกอยู่ทางด้านเท้าขวาให้มากนะครับ การยืนนะครับก็ยืนปกตินะครับ ให้อยู่เท้าขวา
ส่วนช่วงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือช่วงของกอล์ฟแสลงนะครับซึ่งโปรอุ่มเนี่ยก็
ครับผม
หาคำตอบให้กับนักกอล์ฟเจ้าปัญหาคนนั้นถามอะไรมาแกตอบได้หมดเลย
ใช่เพราะมีมีประโยชน์นะกอล์ฟคือสมัครเล่นมือใหม่ๆว่าภาษากอล์ฟเนี่ยเขาก็อย่างนี้เขาเรียกแบบนี้นี่เขาเรียกแบบนี้นะฮะจะได้ดูกอล์ฟได้สนุกนะฮะ
ใช่ ครับ ฮะ
เอ้าเท่ากันอีกแล้ว
ต้องมีผู้ชนะหรือแพ้เท่านั้น
เพย์ออฟเนี่ยนะ
พี่ตู่ครับ
ครับ
พี่ตู่สังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปตีกอล์ฟคือแข่งตามงานต่างๆเราจะเจออดีตนักฟุตบอลทีมชาติมาตีด้วย
อือฮึ แน่นอนฮะชัยยงขำเปี่ยมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตีไกลมากเลย
ครับ อ่า
สุรชัยจตุรภัทรพงศ์นี่ก็ตีนิ่งมากเลยหรือแม้แต่เนติพงศ์ศรีทองอินซึ่งเป็นอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ก็ turn pro ไปเป็นโปรกอล์ฟแล้วด้วย
โอ้โห
นะฮะ
สังเกตนะคุณผู้ชมก็คือคือคนที่มีกำลังขาแบบว่าที่แข็งแรงเนี่ยพอพอมาจับกีฬากอล์ฟเนี่ยค่อนข้างจะตีไกลแล้วก็ตีดี
ครับ ฮะ ฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมมีแขกรับเชิญที่เราเชิญเข้ามาเนี่ยเขาเป็นอดีตนักรักบี้ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการทีมของทีม บี บี ซี ยู เอฟ ซี นะครับแน่นอนที่สุดครับทีมนี้เนี่ยอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งกำลังจะขึ้นมาสู่ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับทำได้หรือเปล่าเนี่ยต้องไปถามดูแล้วก็คนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักกีฬากอล์ฟมากและตีกอล์ฟดีมากด้วย
โอ้ผมว่าต้องเป็นปืนใหญ่อีกคนหนึ่งแน่ๆเลยครับ
แน่นอนแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า
ไปชมกันดีกว่าพี่
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
วงสวยมากๆวงสวยมากๆสุดยอดสุดยอด
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่ ขอบพระคุณครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ อดีตนักรักบี้ฟุตบอลทีมชาติไทยพอหันมาเล่นกอล์ฟแล้วกลายเป็นนักกอล์ฟปืนใหญ่ขนาดนี้
ระยะเอเวอเรสต์ประมาณไหนครับ
ตีไกลมากครับ
ก็จริงๆอยู่วันสักสองสี่สองห้าครับผม
ไม่จริงไม่
ไม่จริงละมั้งผมดู
แถวๆนี้แถวๆนี้ฮะแถวๆนี้ฮะ
จริงไม่จริงไม่จริงนะแต่ว่าเป็นนักกอล์ฟที่ตีด้วยวงแล้วก็ตีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างผมเห็นละไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดกันถึงเรื่องกอล์ฟเนี่ยถามนิดนึงฮะจากนักรักบี้ฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนั้นตอนที่เล่นรักบี้ฟุตบอลอยู่เล่นตำแหน่งอะไรฮะ
ครับ ครับ เอ่อเล่น inside ครับ inside center
ฮะ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ผมเล่นถึงตอนมหาวิทยาลัยเรียนมหาลัยสักปีพอจบมหาลัยก็เลิก
ครับ ฮะ
ครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุด้วยที่ที่หัวเข่า
ฮะ อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
เพราะรักบี้เป็นกีฬาที่ปะทะ
ใช่
ปะทะแบบว่าดุดันมาก
ใช่
ครับก็จบมาเล่นทำงานแล้วเล่นอีกสักสองสามปีก็โดนแท็กที่หัวเข่าเอ็นหัวเข่าขาด
ฮะ
โอ
ครับ
ครับก็ต้องเลิก
้
ก็ต้องเลิกไปแต่ว่าปัจจุบันนี้หันมาเอาดีทางกีฬากอล์ฟนี่ก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ นิดหน่อยครับก็ใช้
อ่า
ก็ทด
balance เอา
ใช่ทดมาครับ
ครับผมนะแล้วปัจจุบันทราบข่าวว่าเป็นผู้จัดการทีมของ บี บี ซี ยู เอฟ ซี ด้วย
ครับผมครับ
ฮะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทีมมีการปรับเปลี่ยนมีการเอ่อ
ก็
develop ขึ้นมามากมายขนาดไหน
ก็ณวันนี้เนี่ยจริงๆผมผมทำมาเป็นปีที่ห้าแล้ว
ครับ
ปีแรกเนี่ยห้าปีที่แล้วทำอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
อือฮึ ครับ
แล้วก็ขึ้นพรีเมียร์ลีกไปตอนนี้ซิโก้เป็น
ใช่
อืม
โค้ช
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็พอปีที่สองเราตกลงมาใหม่
ครับ
สอง สาม สี่จนถึงปีเนี้ยนะครับยังอยู่ดิวิชั่นหนึ่งและณตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สองรองจาก
ฮะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหลือ อีกหกแมตช์สุดท้ายครับ
ฮะ
หกแมตช์สุดท้ายก็
คาดหวังไหม
ก็ดูว่า แต้มเป็นยังไง
ก็คาดหวัง
คาดหวังนะฮะครับ
ต้องดูตรงนั้นครับใช่
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกีฬากอล์ฟนะครับหลังจากที่เลิกเล่นรักบี้แล้วเนี่ยเริ่มเล่นกอล์ฟตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ละ
ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบต้นต้นเอ่อยี่สิบหกฮะแถวๆครับแถวๆเนี้ย
ฮะ ไปไปหลงเสน่ห์กีฬากอล์ฟได้ยังไง
คือจริงๆก็มีเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่เด็กๆแล้วก็เอ่อก็คิดมาตลอดเวลาก็
ฮะ
ก็ plan เผื่อในอนาคตว่าหน่อยแก่ตัวไปต้องหากีฬาเล่น
อ๋อครับครับ
แล้วเป็นคนชอบเล่นกีฬาครับก็หาเล่นต่อนะก็คิดว่า
ครับ
ถ้าแก่ตัวไปมันคงสภาพร่างกายมันเตะฟุตบอลเล่นรักบี้อะไรไม่ไหวก็น่าจะมีกีฬาให้เราออกกำลังบ้างก็ก็พอเรียนจบปุ๊บก็เริ่มซื้อไม้กอล์ฟแล้วก็เริ่มหัด
ใช่ ฮะ อ่าฮะ
อืม
แล้วมีโปรที่ไหนเป็นคนดูแลวงสวิงให้ฮะ
ครับ โปรน้อยทัพวิบูลย์
อ๋อโอ้นี่เป็นโปรจอมเก๋าเป็นโปร senior ที่แบบมีมีวิธีการสอนที่สุขุมมาก
ครับ นู่นเลย ใช่ใช่ ครับผมเล่นผมผมหัดที่สนามกอล์ฟสนามซ้อมกรุงทองตรงซอยศูนย์วิจัยสมัยนี้เลิกไปแล้ว
ครับ
อ๋อที่ที่เขาต้องคือสมัยก่อนเขาบอกต้องต้องมีคนมามาวางลูกให้อะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครั้บ
โอ
แล้วสกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยทำได้
เอ่อผมเคยได้เคยเล่นที่วินเทจ
อ๋อวิน
เอ่อ
อือฮึ
เทจโอ้ลมลมเยอะลม
วินเทจ
สนามที่
แรง
ครับ
บางบ่อฮะ
ใช่ฮะ
ครับวินเทจได้สามหกสามเจ็ด
สมุทรปราการ
โอ
สามสิบหก
นั้นดีที่สุดเลย
้
สามสิบเจ็ดโอ้โหเกินหนึ่งเองฮะ
อ่าครับ ใช่
เกือบเกือบจะ square par เกิน
ใกล้
ใช่
ไปแค่
ใช่
หนึ่งแต้ม
ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
และโดยนิสัยแล้วเนี่ยปกตินักรักบี้ฟุตบอลเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ aggressive ดุดันแต่ว่าดูจากพี่บิ๊กแล้วพี่บิ๊กตีกอล์ฟได้นุ่มนวลมาก
นุ่มนวล
นะ เป็นเป็นคนที่เล่นเกมยังไงฮะเกมเสิร์ฟเกมชิปหรือว่าเกมพัต
ก็ คือจริงๆผมผมผมเล่นกอล์ฟเนี่ยผมเล่นผมให้น้ำหนักกับ mental side เกมมากมาก
อ๋อ
โอ
พอสมควรหก้สิบ
ครับครับ
สี่สิบเลย
ครับ
แล้ววันนั้นเวลาเวลาอ่านตำรากอล์ฟเนี่ยผมไม่อ่านเทคนิคนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ค่อยอ่านน้อย
อ่านอ่านเรื่องแผนเกมเรื่องอารมณ์
ใช่เรื่อง game plan เรื่องการควบคุมอารมณ์การวิธีคิดกับ
ว่า อืม
ครับ
กอล์ฟ
ครับ
เนี้ยผมว่าอันนี้สำคัญ
โอ้ยอย่างนี้ก็เป็น เป็นกอล์ฟเก่านะฮะคือคนที่ที่ plan เกมแข็งๆเนี่ย
อืม
ถ้าเก่าเก่านี่หมายถึงว่าเทียบด้วยอะไร อายุเลย
คืออายุของการตี
เทียบด้วยประสบการณ์ใช
อ่าก็
กอล์ฟแล้วก็คือ่เจอเจอเกมมาหลากหลายเจอทั้งแบบว่าเจอคนแก่ตีสั้นตีประมาณไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำ driver
อืม
ใช่
แต่ทำไมเขาชนะเรา
ใช่อันเนี้ยผมว่าตรงนี้ครับมันคือกอล์ฟเนี่ยผมผมคิดว่าทุกคนเล่นกอล์ฟในระดับในระดับหนึ่งก็จะ
เนี่ย
ครับ
เข้าใจว่าเกมเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของการ มีการกำหนดเป้าหมายไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็วิธีการเนี่ยหลากหลายมากแล้วแต่ความถนัดของคน
ฮะ ครับ อืม ครับ
ประประเด็นของคนที่เล่นกอล์ฟไม่ดีผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันจากที่ไม่ยอมเล่นกับตัวเอง ไป
อ๋อใช่ใช่
ไปใช้วิธีของคนอื่น
อ่าฮะ
อือฮึ
นี้ผมเพราะเราก็ต้องหาพยายามหาจุดแข็งของตัวเองว่าของจุดแข็งตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็เล่นเล่นตามสไตล์ของเรา
ฮะ
นะครับ
ปัจจุบันพอเล่นกอล์ฟมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีความสุขหรือว่าสนุกขนาดไหนกับกอล์ฟ
เป็นกีฬาซึ่งจะต้องต้องใช้ความอดทนแล้วก็เป็นกีฬาที่มันฝึกฝน
ครับ
จิตใจเราได้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกาย
ฮะฮะ
เเราก็ต้องพร้อมก่อนจะมาเล่นกอล์ฟนะครับ
ครับเอาเรื่องราวของกอล์ฟเนี่ยวิธีการ management ของกอล์ฟเนี่ยเข้าไป management ในเรื่องของทีมฟุตบอลยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆอย่างนี้ครับผมเวลาคุยกับนักฟุตบอลเนี่ยกีฬาอาชีพอย่างนี้ดีกว่านะครับนักกีฬาอาชีพเนี่ยร่างกายต้องสำคัญมากๆนะครับอย่างนักกอล์ฟเดินตีสี่วันเนี่ย
ครับ ครับ ถูก
นะฮะ
ครับ
ต้องแข็งแรงนะครับเห็นเดินกันในทีวีเย็นๆเนี่ยจริงๆมันไม่มันไม่ได้สบายแบบนั้น
ใช่ สบายสบาย เหนื่อยฮะ
นักฟุตบอลเหมือนกันครับต้องวิ่งได้เก้าสิบนาที
ครับ
นะถ้าคุณวิ่งได้เจ็ดสิบนาทีมีคนวิ่งมากกว่าคุณอีกยี่สิบนาที
ฮะ
แมตช์ต่อไปคุณเป็นตัวสำรอง
ครับ
เป็นตัวสำรองแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณคุณโอกาสที่จะก้าวหน้าทางหน้าที่การงานคุณไม่มี
ครับ
แล้วอายุนักฟุตบอลเนี่ยวงมันไม่เยอะ
ใช่ใช่
นะครับเล่นกันได้ถึงสามสิบกว่าก็ต้องเลิกแล้ว
สามสิบกว่าๆประมาณนั้นที่เห็นนะครับ
ถ้าไม่รู้จักรักษาร่างกายผมบอกนักฟุตบอลแหละว่า อาวุธที่คุณมีอยู่ติดตัวมาตลอดเวลาเลยคือร่างกายถ้าไม่รักษาไว้คุณก็ต้องจบชีวิตนี้เร็วไป
ใช่ ต้องฟิตก่อนถ้าเรื่องฟุตบอลต้องฟิตก่อนส่วน
ต้องฟิต ครับ ครับ
ส่วนเรื่องเทคนิคก็คือมามาปรับปรับเพิ่มได้
ใช่
เอาละ manage เกมอย่างเก่งๆอย่างนี้วางแผนเก่งๆอย่างนี้ต้องไปดูว่าช็อตสองที่ขึ้นกรีนแล้วก็พัตเนี่ยจะสามารถเก็บเบอร์ดี้หรือว่าเซฟพาร์
ครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ
แต่ถ้าจะขอติพี่สักสองหลุมนะครับ
ครับผม
โอ้ ให้สี่หลุมเลย
โอเคครับไปไป
ไปครับไปครับ ในช่วงของ Golf Talk Easy นะครับวันนี้โปรเซบี้ก็ได้นำเอาเรื่องราววิธีการแก้ไขปัญหาในการเล่นในสนามนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ฝึกแล้วก็ได้ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำแล้วจะทำให้สกอร์ดีขึ้นหรือเปล่าไปติดตามในช่วง Golf Talk Easy ครับ
อ่าลูกอยู่ตรงนี้ละ อ่าสวัสดีครับ เพื่อนนักกอล์ฟครับผม โปเสบี้ครับพันเอกยุทธศิลป์บรรเทาช่วง Golf Talk Easy ครับสำหรับวันนี้การแก้ปัญหาของผมที่จะแก้ปัญหาให้ท่านนักกอล์ฟได้รับทราบก็คือว่ามีหลายๆท่านนักกอล์ฟที่ ตีมาแล้วสภาพลูกอยู่บริเวณใต้ต้นไม้แล้วมีข้างหน้ามีอุปสรรคก็คือกิ่งไม้ต้นไม้บัง เรามีวิธีการแก้ไขครับอย่างลูกลักษณะนี้ผมอยู่ตรงนี้ด้านหน้าจะมีต้นปาล์มนะครับที่เห็นนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกิ่งไม้บังอยู่นะครับ การแก้ปัญหาของผมเดิมแล้วเนี่ยปกติเราก็ใช้ระยะประมาณร้อย ร้อยสี่สิบเราใช้เหล็กเก้าแต่เนื่องจากว่าเหล็กเก้าหน้าเหล็กเปิดนะครับมุมชันโอกาสที่จะลูกชนกิ่งไม้ด้านหน้ามีสูงมากเพราะแล้วเพื่อลดปัญหาและลดอุปสรรคพวกนี้ลงไปผมจะใช้เหล็กสี่ซึ่งผมซ้อมเหล็กสี่มาประจำก็คือว่าเหล็กสี่ผมจะตีอยู่ที่ run นะครับ run เหล็กสี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ carry อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็วิ่งอีกประมาณสักสามสิบเพราะฉะนั้นแล้วผมใช้เหล็กสี่สามารถถึงได้ ลักษณะเดียวกันกับการแก้ปัญหาตีใต้ต้นไม้นะครับอื่นๆก็คือหนึ่งครับพยายามให้ลูกอยู่ทางด้านเท้าขวาให้มากนะครับการยืนนะครับก็ยืนปกตินะครับให้อยู่เท้าขวานะครับ อ่าแล้วเสร็จแล้วนะครับ จะต่างกันตรงที่ว่าเวลา backswing ขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ขึ้นเต็มวงนะครับขึ้นขึ้นประมาณสัก แปดสิบนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเวลาตีพยายามให้หน้าเหล็กกระทบลูกก่อนอันที่สองที่สำคัญก็คือว่าเวลากระทบแล้วพยายามรักษามุมมือนะครับที่เป็นมือมือซ้ายเราเนี่ย มือตรงนี้ต้องอยู่หน้าเหล็กอยู่เสมอนะครับเหมือนเรามีกำแพงกั้นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกำแพงเราต้องให้มือตรงนี้โดนกำแพงก่อนนะครับเทคนิคง่ายๆอ่ะเรามาลองดูกัน อ่าตามระยะเลยครับนะครับ ช่วง Golf Talk Easy นะครับคุณรู้คุณทำได้ครับ
เข้ามาแค่เก้าเดือนเขาได้ไปสองแชมป์ของการแข่งขันกอล์ฟอาชีพไปแล้วครับ
ช่วง Family Golf Kids นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นชื่นชมมามากเลยนะครับที่ได้เห็นเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวให้การสนับสนุนเล่นกอล์ฟแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เราจะปรับกันนิดนึงนะครับดูนักกอล์ฟที่เป็นครอบครัวที่โตขึ้นมา แต่ก็ยังคงมีคุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนอยู่นะครับและในอนาคตข้างหน้านักกอล์ฟเหล่านี้แหละครับที่เขาจะ turn pro เป็นนักกอล์ฟอาชีพไปติดตามในช่วง Family Golf Kids ครับ
สวัสดีค่ะ ไอซ์สลันพร ลังโฮเซตินค่ะ สิบหก ปีจากภูเก็ตค่ะ เป็น touring pro ค่ะ แล้วก็นี่คุณพ่อค่ะ
พ่อซื่อสุรัตน์นะครับ เป็นผู้ปกครองที่ดูแลมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
ตอนนี้ไอเล่นโปรอยู่ในทัวร์ไทยค่ะ เล่นอยู่สองทัวร์คือ All Thailand Golf Tour กับไทย แอล พี จี เอ Tour ค่ะ ตอนนี้ ranking All Thailand อยู่อันดับหนึ่งและไทย พี จี เอ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง ค่ะ เริ่มเล่นกอล์ฟไปจริงๆ จริงจังตอนเก้าขวบค่ะ แต่ว่าไออยู่กับกอล์ฟมาตั้งแต่ตอนที่เด็กๆมาก ตั้งแต่ถือขวดนมกับใส่รองเท้าที่มีเสียงปิ๊ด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  เพราะตามพ่อไปพ่อชอบเล่นกอล์ฟค่ะ
มันมีจุดหักเหนิดนึงอะครับ ตรงที่ว่าผมไปสัญญากับลูกไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่เขาชนะผมได้ ผมจะเลิกเล่นกอล์ฟ ปรากฏว่าเขาเขาเข้ามาไม่กี่เท่าไหร่เขาก็ชนะผมเลย ผมต้องเลิกเล่นกอล์ฟไปโดยปริยาย
แต่ก็ต้องมานั่งเฝ้าใช่ไหมนั่งทุกวันเลย
กลาย กลายว่าต้องมานั่งเฝ้าเขาที่สนามครับ มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เล็กนะครับว่า ว่าเขาโชว์ให้เห็นมาตั้งแต่เล็กแล้ว จนจนมีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าเด็กคนนี้น่าจะไปได้ไกล แต่ด้วยความที่ว่าคุณพ่อคิดว่า เรามีทุนน้อยครับ เราเราไม่สามารถจะเดินได้ตั้งแต่ตอนเล็ก เราก็เลยโดนโดนเขาก็เลยโดนปิดกั้นไว้ว่าต้องให้เก่งกว่านี้โตกว่านี้แล้วเขาถึงจะค่อยเข้ามา แต่ปรากฏว่าวันวันหนึ่งอะครับเขาอยากแข่งกอล์ฟ การกุศลวันอาทิตย์อะครับ เขาลงไปแข่งครั้งแรกเขาก็ได้แชมป์เลยอะครับสวิงลงแบบลูกไปแล้ว
ป้าป้าบังเกอร์มันอยู่ขวา
มันต้อง
มันต้องตีไปซ้ายใช่ไหม
ใช่ต้องวางต้องวาง
มันต้องตีไปซ้ายแล้วก็ตี draw
โอเค
ตีเล็งบังเกอร์เข้าไป
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะเก้าขวบได้
แปดยังไม่เก้าขวบเลยตอนยังไม่เต็มเก้าขวบเลยนะประมาณแปดกว่า
พอ พอได้แชมป์ครั้งแรกมาก็เหมือนกับว่า เขาถามคุณพ่อครับว่าเขาอยากได้อีกจะทำยังไงดีหลังจากนั้นนะครับทุกเย็นทุกเช้าไอซ์จะต้องมาออกกำลังกายวิ่งแล้วก็ซ้อมเยอะขึ้นเพื่อจะเอาแชมป์ให้ได้อีก ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกลม
บวกลมแล้ว ด้วยวัยแค่สิบสามปีเป็นเบอร์หนึ่งของภาคใต้ของเขตพื้นที่การศึกษาเขตจังหวัดอะไรพวกนี้ครับ ตีจนมีความรู้สึกว่าตัวเอง เป็นอีกระดับหนึ่งของของการแข่งขันแล้วเหมือนกับว่าไม่อยากเล่นกับเด็กไปแล้วอะไรประมาณนี้
ลองขึ้นมาเล่นที่กรุงเทพดูแล้วหนูก็แบบอ๋อสนามกรุงเทพเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เคยเจอเลยสนามที่บ้านกินฟืดฝืดสนามที่นี่โอ้โหพัดจนร้องไห้เลยมาตอนแรก ไม่ไหวแล้วร้องไห้อยากกลับบ้านกินเร็วเกิน
พาเขาเข้ามากรุงเทพ แปดเดือนเก้าเดือนไอตีสนามในกรุงเทพชานเมืองกรุงเทพประมาณยี่สิบสี่ overall low gross
ถ้วยยี่สิบสี่ใบที่บ้านไม่มีที่วางแล้วต้องสร้างห้องใหม่
แต่ในมุมมองผมผมมองว่าอีกด้านหนึ่งเราก็น่าจะให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ได้ก่อนคนอื่นเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มจากการว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์หาประสบการณ์เรามาก่อนเราก็จะได้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับแต่ปีนี้เขาเข้ามาแค่เก้าเดือนเขาได้ไปสองแชมป์ของการแข่งขันกอล์ฟอาชีพไปแล้วครับ
เป้าหมายต่อไปจะพยายามที่จะเข้าไปเล่นใน Ladies Asian Tour กับถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเข้าไปเล่นใน แอล พี จี เอ Tour สักครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ คิดว่าไงว่าไงก็ชอบการเล่นกอล์ฟนะคะ เรียนไอ้ก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องเรียนนะเป็นคนที่เรียนดีมาตลอดจากเท่าที่ไงสังเก็บรายละเอียดการเรียนนะคะไอ้ก็ไม่เคยทำให้เกรดตกมากกอล์ฟเป็นกีฬาที่ไงคิดว่าทำให้ไงเรียนดีขึ้นด้วยซ้ำค่ะไงคิดว่ากอล์ฟนี่มันก็น่าจะดี แล้วก็ไอ้ก็คิดว่ามัน เรื่องเรียนนะค่อยกลับมาเก็บได้เหมือนที่ป้าบอกค่ะไงอยากให้ไงอยากให้ตีกอล์ฟให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยากไปถึงจุดสูงสุดของกีฬากอล์ฟก่อนแล้วเรื่องเรียนเดี๋ยวไงค่อยกลับมาเรียนก็ยังทันค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่บ้านค่ะ เรียนเหมือน homeschool เรียนผ่านเน็ตอะค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีบุตรหลานเลือกกีฬาที่เขาถนัดเลือกที่กีฬาที่เขาชอบให้เขาอะครับ ผมว่าจะช่วยเรื่องเรียนเรื่องมีสมาธิในการเรียนได้ดีมากเลยครับ
เพราะว่ากีฬากอล์ฟมันช่วยทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเทียบกับเรียนก็เหมือนกันถ้าเราไม่จดจ่อกับการเรียนหรือใส่ใจอย่างที่อาจารย์สอนนี้ค่ะ เราก็จะไม่เข้าใจแล้วเราไม่สามารถทำให้มันดีได้เช่นกันค่ะ เพราะเราคือเฮฮาบ้ากอล์ฟ
คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือช่วงคลิปฮาๆของคนบ้ากอล์ฟนะครับ ทางรายการของเราได้เล็งเห็นว่าคือนักกอล์ฟเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่สนุกสนุกน่ารักน่ารักนะครับ คือคนเล่นกอล์ฟอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะฮะเราก็จะไปสรรหานะฮะคลิปประหลาดประหลาดคลิปน่ารักเห็นแล้วก็ต้องมีรอยยิ้มนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ตามไปชมกันครับ
Oh!
Nice!
How far you think that one went, bruh?
three fifty, bruh.
Three seven, bro.
Dude, it's probably the best tee shot I've ever hit.
Oh, absolutely, bro. I got it.
Yeah, I golf, you know, pretty much every day.
I golf every other day.
Ah!
Oh.
Oh! Ah!
Dancing in the club, in the club, in the club.
No, no, I got stung, I got stung.
Oh, dancing in the...
Ah! Ah!
You what?
Ah, I got stung by a bee.
What's going on, dude?
I got stung by a bee, man.
Stung by a bee?
Ah! Ah! Is it on my ass?
What?
Ah! Shane, can you see it?
It's your pants, man.
Ah! Ah!
Don't take your pants off, bro.
You, you gotta pull it out.
No, I ain't pull.
You gotta pull that stinger out. There's nobody,
No!
there's nobody around.
Uh-uh.
Come on, man, pull it out.
Is it in your ass?
Do you see it? Do you see it?
Yeah, I do.
Ah, ah, pull it out.
It's in there. It's in your ass.
Pull it out.
Uh-uh.
No one's, no one can see. Come on. Just do it.
I'll pull it out. I'll get
Ah, ah, ah. Okay, pull it out. Pull it out. Pull it out. Pull it out. Ah, ah, ah. Wait, do it slow. Do it slow. Wait, wait. No, do it fast. Do it fast. Do it fast. Do it fast.
So, uh, what's the bet, guys?
It's not a bet. It's a bee sting.
เอ้า
เท่ากันอีกแล้ว
ต้องมีผู้ชนะหรือแพ้เท่านั้น
เพย์ออฟเนี่ยนะ
ในช่วงของกอล์ฟสแลงนะครับซึ่งเป็นช่วงที่โปรอุ๋มนั้นจะแปลแล้วก็อธิบายข้อสงสัยของนักกอล์ฟเจ้าปัญหาคนนั้นนะครับว่าถามว่าศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรนะครับซึ่งวันนี้กอล์ฟสแลงนั้นจะมีคำศัพท์อะไรมาฝากท่านผู้ชมไปฟังกันครับ
เอ้า เท่ากันอีกแล้ว
โอ้
จะทำยังไงเนี่ยถ้าเท่ากันอย่างเงี้ยจะทำยังไง
แต่ที่เราตกลงกันไว้ตามกติกาสากลน่ะมันต้องมีผู้ชนะหรือแพ้เท่านั้น
โอ้เหรอแล้วจะให้ทำยังไงถ้าจะเอาแพ้ชนะ
แบบนี้ก็ต้อง play off สิ
Play off เนี่ยนะ
กอล์ฟสแลงวันนี้นะครับ ขอเสนอคำว่า play off P L A Y play off O F F off หมายถึงว่าการค้นหาผู้ชนะ ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่งคนเดียวเลยนะฮะผู้ชนะของที่หนึ่งเลยส่วนมากจะใช้กับในการแข่งขัน ระดับของนักกอล์ฟอาชีพ professional ทั้งหลายนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเจอในรายการของ พี จี เอ Tour บ้าง European Tour บ้างหรือแม้ในรายการของ professional ต่างๆนะครับในกรณีที่ จบ การแข่งขันหลุมสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ ยังเสมอกันอยู่จะต้องออกไปเพลย์ออฟกันเพื่อหาผู้ชนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันจะกำหนดว่า จะให้เพลย์ออฟกันกี่หลุม มีตั้งแต่สามหลุมหกหลุม เก้าหลุม นะฮะจนกว่าจะหาผู้ชนะได้นะครับ บางกรณีนะฮะ ขอเพลย์ออฟกัน สามหลุมแต่ในสามหลุมเนี่ย ใครทำแต้มได้ดีกว่ากัน น้อยกว่ากัน เป็นผู้ชนะ หรือในกรณีอีกกรณีนะครับ หลุมเดียว ใครชนะ รู้เรื่องกันไปเลยนะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยๆนี่แหละครับคือ ที่มาของคำว่า play off
โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้เป็นพัดที่ดี
น้ำหนักลายมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะ
เป็นพัตที่ดีแต่ไม่ลงนะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
พอพอมันมันเริ่มหมดตรงนี้มันดันออกเลยนะฮะ
ใช่
ฮะ
ขวา เยอะมาก
tap in par ให้ผมดูหน่อยฮะโอเคครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
โอ้โหฮะ เท่าที่ดูวันนี้เนี่ยพี่บิ๊กแผนเกมตั้งใจตีสองให้ on แล้วก็ putt putt แบบ putt เนียนมากเลยฮะ
ครับ
สองรู้สึกช็อตสองจะล้นไปนิดนึงครับครับอ่านลายเมื่อสักครู่นี้ให้ลายอะไรมา
ลงไปนิดนึง ครับ ก็ผมเมื่อกี้ผมให้ขวามาแล้วก็ตกลงเนินมา
ถูกต้องเลยครับ ทางลงมาด้วยใช่ไหมฮะแต่น้ำหนักพอดีเป๊ะเลย
ครับ พอดี
น้ำหนักดีมาก
ทีนี้
นิดนึงครับ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นนักกอล์ฟคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะหวังชาร์จเพื่อที่จะเอาลงหลุมเลยแต่ผมดูลักษณะการ putt ของพี่บิ๊กมาเนี่ยเหมือนพี่บิ๊กตั้งใจจะ save แค่เข้าวงกิฟก็โอเคแล้ว
ก็ใช่ครับจริงๆก็ผมเกม game plan ผมจะเป็นเล่นเล่นประมาณว่า
ฮะ
เกมรับ
เกมรับนิดนึง
อ๋อครับผมครับ
นะฮะเพราะว่าก็ต้องประเมินตัวเองนิดนึง
ฮะ
ครับ
ทีนี้ผมถามว่าในชีวิตการเป็นนักกีฬามาตลอดชีวิตพอมาเล่นกอล์ฟเนี่ยกอล์ฟให้อะไรกับพี่บิ๊กบ้าง
สำคัญที่สุดผมคิดว่าการ การบริหารจิตใจตัวเอง
ครับ
นะครับแต่ก่อนผมเป็นคนใจร้อนมากๆมันก็ส่งผลหมดนะฮะทั้งทั้งการในเรื่องของการตัดสินใจ
อืม ครับ
นะครับทีนี้เล่นกอล์ฟเนี่ยมันมันเล่นด้วยกันสี่ห้าคน
ครับ
นะฮะบางที การที่เราใจร้อนมันทำให้บรรยากาศใน ในในก๊วนไม่สนุก
ใช่ใช่
มันเราก็ต้องรู้จักหยุด
อืมอืมอืม
ตัวเองรู้จักสะกดตัวเอง
อืม
วันนี้เราออกหลุมนี้ออก triple bogey
ครับ
เดี๋ยวกลับไปเบอร์ดี้ใหม่ได้
โอ้โหมีวิธีการคิดที่ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับแล้วทุกอย่างมันก็ในแน่นอนครับในในชีวิตจริงถ้าเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยแล้วก็มองให้เป็นเกมว่าวันหนึ่ง
ใช่ ครับ ฮะ ครับ
วันนี้ผมพูดกับตัวเองว่าอะไรเรื่องกอล์ฟบอกว่าผมต้อง
อืม
enjoy กับการแก้ปัญหา
อืมสุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่บิ๊กฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนกีฬากอล์ฟที่อายุประมาณประมาณนี้แล้วก็ชอบเล่นกีฬาให้หันมาสนใจกีฬากอล์ฟครับ
ครับ กีฬาทุกประเภทนะครับมีมีผลประโยชน์มีประโยชน์กับร่างกายทุกคนนะครับก็อยากให้
ครับ อืม
กอล์ฟก็เป็นเป็นกีฬาหนึ่งซึ่งซึ่งสามารถพวกเราเรียนรู้ได้แล้วก็
ฮะ
ผมว่าน่าจะเปลี่ยน attitude กับกอล์ฟหน่อยว่าคิดว่ากอล์ฟมันแพง
ครับ ฮะ
ผมว่าสมัยนี้มันก็
ไม่แพงแล้วครับ
ไม่แพงแล้ว นะครับเล่นกันได้หมดทุกคน
จับ
ใช่
สนามก็เยอะ
ต้องได้ใช่ครับ
แล้วโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองไทย
อืม
นะครับสนามเมืองไทยมีให้เลือกเยอะมาก
ถูกมากครับถ้า
สวรรค์
แล้วก็ถูกใช่
เทียบกับต่างประเทศอ่ะ
สวรรค์
ถูกมาก
นะครับ
ของนักกอล์ฟเลยนะฮะเมืองไทยเนี่ย
นะครับก็
ครับ
ผมอยากไม่อยากพูดให้หมดแต่ผมคิดว่าเชิญชวนดีกว่ามาลองดูครับถ้าใครยังไม่ได้จบไม่ลองจับนะครับ
ครับ ครับ อืม
สุขภาพได้เพื่อนฝูงได้
ครับ
นะครับ
ครับ
หน้าที่การงานก็ได้
โอ้โหเยี่ยมมากเลยวันนี้เราได้สาระดีๆจากพี่บิ๊กค่อนข้างเยอะ
ของเรื่อง นะครับ
ครับผม
เลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะต้องขอขอบคุณพี่บิ๊กมากครับผม
ยินดีครับผมยินดีครับสวัสดีครับพี่ภูครับ
ขอบคุณมากครับ
น่าเสียดายครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลากระชับเหลือเกินนะครับเวลาหมดแล้วนะครับท่านสามารถที่จะกลับมาติดตามรายการของเราได้นะครับเฮฮาบ้ากอล์ฟอีกครั้งหนึ่งทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและก็ชมย้อนหลัง rerun ได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่องนี้นะครับ
กับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้
เฮฮาบ้ากอ ล์ฟพี่บิ๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่บิ๊กลองไหมฮะลองลองลองเนี่ยเฮฮาลองสิครับลองลอง
อ่าได้ได้
เออหมุน
อ่าเฮฮาหมุนหมุนก่อนกี่รอบก็ได้ครับ
เออหมุนเออเฮฮาบ้ากอล์ฟ
เฮฮาบ้ากอล์ฟสวัสดีครั
แต่ลูกลูกเมื่อกี้นี้ approach จะมี backspin นะ
โอ้โหสุดยอดเลย นะ
มี backspin แต่ถ้าเกิดว่า
อืมใช่ตกตกแล้วหยุดเลยตกแล้วหยุดเลย
ใช่ฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจกว่านี้ผมว่าน่าจะน่าจะถอยแล้วเข้ามาใกล้